วันนี้รายการดอเดียวแดกดุดันตอนตะลุยพัทยานะครับ วันนี้เรามาร้านเค้กชื่อดัง แถวนาเกลือนะครับ ชื่อร้านว่า
ลา
เดอะบอง
La baguette
กูเนเต้นะครับ จะให้ผมพูดอีกครั้งก็จำไม่ได้แล้ว
อุ้ยไม่ถ่ายนั้นเลย
อร่อยไหมครับคุณเดียว
ถ่ายนี้หน่อย
อร่อยไหมครับคุณเดียว
ได้ไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก ไม่ดู
มาครับคุณโก้กินอะไรครับตอนนี้ เค้กครับอะไรก็ไม่รู้ กินเลยครับกินเลยครับนี่ถ่ายวิดีโอครับดอเดียวแดกดุดันครับ อร่อยไหมครับ ให้ความดุดันเท่าไหร่ครับ
20เลยครับ
เต็ม5ไอ้บ้า
ไม่เอา งั้นอ่ะอันนี้คืออะไร
นี่ไอเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะอันเนี้ย ชอบมากเลยอ่ะ เฮ้ยนี่โคตรอร่อยเลย อันนี้ผมให้5ความดุดันนะ อร่อยไหมครับเดียว อร่อยไหมครับคุณ ให้ความดุดันเท่าไหร่ครับ เต็ม10ให้10มันเต็ม5นี่คุณเดียวครับเจ้าของรายการ โอ้โหคำเบลเลอร์เลย จะไม่ให้กูแดกเลยนะเนี่ย
ขอลองอันนี้หน่อย อะไรอ่ะมีตรงนี้มี
อร่อยไหมครับอันนี้ วันนี้คนเดียวเงียบครับ น่าจะเครียดนะผมลองกินเองแล้วกันนะ
ใส่
ใช้ได้ครับเข้ม
ไม่ลองอันนี้เลย
แต่ว่า มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เงียบ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรผมบอกแล้วเราจะให้ขอลองอันนี้ก่อนแล้วกัน
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
เดี๋ยว
ไอ coffee cake
ไม่ใช่ มันใช้เฮอร์เซลนัทหรือเปล่า ถั่ว ถั่วบน
ชอบอันนี้ชอบอันนี้อยู่แล้วครับ
อันนี้อร่อย ของเบลอร่อยสุดใน
เดี๋ยวขอลองชิมราสเบอร์รี่หน่อยนะครับ อันนี้อร่อยมากเลย
โอ้ลองว่าลองว่า
นี่ลองราสเบอร์รี่นะครับ
อันนั้นไม่อร่อยแล้ว
เปรี้ยวมากเลย ผมกินเค้กไม่ค่อยเก่งเหรอ
เรากินเหล้ากินเหล้า
อืมใส่ฝรั่งดิครับ
นี่ชื่อเกมเอานี่เหรอ นี่ลาแบ็คฟอเรสอร่อยปะ
โน่คนนู้นดิครับไปแล้ว
ต่อไปคุณเดียว แดกดุดันจะกิน Black Forest นะครับ งำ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 อร่อยไหมครับคุณเดียว คุณเดียวบอกเฉยๆไม่ชอบนะครับ นี่แบกกันกินชิบหายเลยครับอ้าวกินอร่อยสุดขอได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
เอานี่เหรอ เอาเด้
เนี่ยไม่ลอง
ขอเถอะครับอันเนี้ย
สูตรนี้เหมือนสูตรแรกที่เราทำเลย
อร่อย
ใช่ป่ะคล้ายๆสูตรแรก
อะไร
ถ้าเป็นรายการแฟบทีวีก็ต้องบอกว่า อร่อยมาก อร่อยมากๆมันละลายในปาก ไม่ละลายในมือนะครับวันนี้
อยากอร่อยมากมั้งอ่ะ
แฟบทีวีแฟบทีวี
เห็นหน้ามันก็ไม่ตรงในจอบอก เห็นอยู่ครึ่งหน้า
ว้าว
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก ละลาย
กินนี้มันเลี่ยน
รสชาติเหมือนของคุณยายตอนอยู่บ้านนอก
กินมันไม่ต้องมองไป
มันนอกมีให้แดกเลยเหรอวะ ให้ความ ดุดันกี่กะโหลกครับเอ้ยความดุดันเท่าไหร่ครับ
มอบเลย5 โล
5ความดุดัน5นะครับแต่ว่าอร่อยจริงอันนี้
รู้สึกผักน้อย
อันนี้ก็เรียกกันอันนี้หั่นนะอันนี้สยองว่ะ
เอาช่วงที่มีเบคอนอ่ะ ไม่เอาผักด้วยถูก
อันนี้ชิมกันหมดยัง
เอาเลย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 
ชิมกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
เอาเลยเอาเลยครับเชิญเลยครับ
สั่งหาแล้วครับ
สั่งหาแล้วครับ สั่งหาแล้วครับ ไอ้โกโก้นี่ดุดันสุดเลยครับตอนนี้
แล้วขวาก็ต้องไม่ขวา
พริกนี่ผัก
ไม่ไหวหรอทิ้งไปครึ่งหนึ่ง
กินขนมปังนะ
เดี๋ยวมาก็อ้วนเลย
นั่นแหละมะเขือเทศบำรุงผิว
งำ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 อะไรครับ
อยากกินมานานแล้วก่อน
อันไหนครับ
เออ